สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พามาชมผักชี หอมป้อมค่ะ หอมป้อม ผักชีไทย ผักชีไทยหรือหอมป้อม แตกใบสองใบสามมานะคะ ข้างนี้งอกค่ะ อย่างงามเลยค่ะเพื่อนๆ งอกขึ้นมาอย่างงามเลยค่ะ ดีใจอยู่ค่ะ เพราะทุกครั้งก็บ่ค่อยงอก มางอกเลยนะคะ พอครั้งนี้งอก กำลังแตกใบจริงมาแล้วค่ะเพื่อนๆ แตกใบจริงมาแล้ว ใบหนึ่งใบสองใบสามกำลังแตกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กำลังงามค่ะ แตกใบจริงมาแล้ว นี่ค่ะ ใบจริง แตกใบจริงมาแล้ว งอกมางอกอยู่ที่เม็ดจริงๆแล้วค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่ยี่ห้อพร้อม งอกดีปะเนี่ย ของสอนแดงนะคะพี่น้อง บอกดี ของดีต้องบอกต่อค่ะ เขาดีจริงค่ะเพื่อนๆ งอก งามค่ะ บ่ได้โฆษณาให้เขาแต่ว่ามันงอกดีดีเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เราก็มาบำรุงรักษาละเขางอกขึ้นมาแล้วค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่แล้วก็อัน น้ำเศร้าเขา น้ำเขามาค่ะ มาใส่ นี่ค่ะ ขึ้นทุกเม็ด ขึ้นทุกเม็ดเลยค่ะ ขึ้นทุกเม็ดจริงๆค่ะ ประมาณ2 อาทิตย์ก็ขึ้นงามแล้วค่ะ แตกใบจริงมาแล้วค่ะ 2 อาทิตย์ก็2 ใบ อาทิตย์ที่3ก็ สิเป็นใบจริงแล้วค่ะ ขึ้นงามค่ะ ใบจริงขึ้นมาละ นี่ค่ะ งามงามค่ะ ปลูกไว้กินค่ะ โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย อย่ามากินผักค่อยเด้อ เห็นคาหนังคาเขาเลย มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ย กินผักค่อยเด้อ เดี๋ยว มีตาวิเศษเห็นนะ อย่านะ อย่ามากินผักค่อยนะ อย่านะ เอาเป็นทางผ่านก็ไป แต่อย่ามากินผักค่อย ไปเลย ไปเลยนะ ไปเลยนะ อย่ามากินผักค่อยเด้ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว อย่า ออกไปเลย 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 ออกไปเลยนะ ไปเลย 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 อย่ามากินผักค่อยเด้ อย่ามากินผักซีของค่อยเด้ ไป ไปเลย เดินทางปลอดภัย ไป ไปเลย ไปเลย เออ ไป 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 ไปเลย ตกใจหมด ว่าตัวอย่าง อุ้ย อันนี้ใหม่ที <laughs> ผักซีค่อยไหม้ทีนี้ ไหม้ทีนี้ แดดมันร้อน กลางเว็นแดดมันร้อนค่ะ แดดมันร้อนแล้ว ตอนแลงก็ฝนตก ตกก็แบบว่า ตกปะแปะปะแปะ ตกแบบว่าใบมันดาดนะคะ ใบมันเลยไหม้ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ มารับชม ผักชีไทย หอมป้อม เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆมาอัปเดตอีกค่ะ ตอนนี้พอ อันนี้พอชื่นใจค่ะ งอกขึ้นมาแล้ว ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆที่มารับชม ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใดที่สนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ ค่าเน็ตก็ ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ